คลิปนี้เราพามาชมนะครับ เป็นรถเก๋งนะครับ มา นานๆเห็นกันทีรถเก๋งสำนัก Ks Sound นะครับ ไม่ใช่ไม่ทำทำแต่ทำคันหนึ่งทำนานนะครับ มาฟังกัน
งอนน้องนักร้องยังไง มองด้วยสายตาดูแคลน ที่มาคาเฟ่พร้อมความเศร้ากระเป๋าแบนแบน ถูกคนเคยเป็นแฟนทำสิ้นตัวเหลือแต่น้ำตา คนคบกันมาเปลี่ยนที่ท่ายามที่ดวงจม พอหมดตัวรักติดลม ที่ลมแฟนก็อำลา เพิ่งรู้ยามใกล้ เขา กลับ มา
แรงมาก
ทุ่มเทยามที่น้ำตา คาเฟ่ถ่ายเทความตรม ขอเหล้าสักกลม ผสมโซดาบางๆเชิญน้องนักร้องที่ว่าง มานั่งคุยเกคืนคม เอาเสียงเพลงกล่อม ยอมใจผ่อนคลายความตรม นั่งหลบสายตาสังคม ล้างอารมณ์กับเสียงดนตรี
โอ้โหครับสุด นะครับ เรียกว่าไปกันน้อยๆแต่ว่า100%นะครับทำไมถึงทำนาน Ks Sound ที่อื่นเขาเสร็จไปนานแล้ว นะครับ ที่อื่นเขาเสร็จไปจนรื้อทิ้งไปแล้ว Ks Sound นั้น ยังประดิษฐ์ประดอยกันอยู่เลย เรียกว่าทำเร็วก็ใช้ได้ไม่นานทำนานๆเนี่ยใช้ได้นานนะครับผมเพราะว่า งานติดตั้งเนี่ยจะให้แข็งแรงมันต้องแข็งแรงมาจากภายในไม่ใช่งานแค่ฉาบหน้า นะครับคันนี้ เรียกว่าใช้สินค้าในของดีๆทั้งหมดเลยนะครับคันนี้เป็น Mazda นะครับโหจอดทำนานมากนะครับ pre นะครับเป็นงานของ Fact Audio โหดูงานติดตั้งครับอย่างเฟี้ยวโคตรเนี้ยบนะครับสวิตช์ปิดเปิดโห ผมแอมทั้งหมดมี3ตัวอันนี้ อยู่ด้านหน้าขับแหลมอย่างเดียวเลยแล้วก็มีฝาครอบมีพัดลมด้วยนะครับแอบซ่อนพัดลมด้วย ตอนนี้ขับเสียงกลาง อันนี้สายปาร์ตี้สายหวดพัดลมต้องเยอะหน่อยนะครับ นั่นขับ sub 2400.1D ลำโพงเป็นโอไลออนเสียงแหลม D18 นะครับทำแผงประตู ทั้ง4บานเลยคู่หลังคู่หน้า8นิ้วคู่หลัง8นิ้ว นะครับ
ยามเหงาเราสาวใจดี
งานที่นี่บอกโอ้โหเนียบกันสุด
มานั่งโต๊ะ
ๆลูกค้าหลายคนนะครับ เอ่ยปากเลยว่า จะเนียบไปไหนนี่นะครับที่อื่นเขาเสร็จกันไปนานแล้วที่นี่ยังละเมียดละไมกันอยู่เลย ไปดูงานด้านหน้าบ้างนะครับ โอ้ยทำฟิลนะครับอย่างเฟี้ยวเลย นะครับแล้วก็ไปด้านหลังนะครับ ไปดูช่องปรีกันหน่อยเซ โอ้โหครึ่งงานกันครึ่งคอนโซลเลยครับนี่ บิวใหม่ทั้งหมด นะครับถ้าเป็น เอาง่ายๆก็จับแปะจับแปะพวกนี้ก็ชั่วโมงเดียวก็เสร็จ ไอชิ้นนี้นี่2 วันนะครับ นี่งานท้ายรถนะครับ เป็นตู้ bandpass นะครับตรงนี้เป็น port นะครับอันนี้เป็นตู้ปิดฝั่งโน้นเป็นตู้เปิดนะครับเบสเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ สถานนะครับ12 นิ้ว X Limited Edition นะครับ งานเลเซอร์สวยๆ อันนี้เป็นจุดดึงเบาะ จะเนียบไปไหน น่าฟังนะครับมีใครมีโอกาสได้สัมผัสเสียงคันนี้ก็ นะครับมาเล่าสู่กันฟังได้นะครับรับประกันได้เลยว่า ได้ฟังสักครั้งเดียวติดใจแน่นอนนะครับผม
บุญยังมีพอได้เจอหมอดี ช่วยดูทีวีของฉัน เอาไว้ ถึงเธอไม่ใช่คนสวยที่สุด ก็จริง
โอเคมาให้ชมกันประมาณนี้นะครับผมใครใช้รถเก๋งอยู่ นะครับแล้วอยากติดตั้งเครื่องเสียงสำนักนี้เลยนะครับเด็ดเด็ดเน้นเน้นเรียกว่าเนื้อเนื้อเข้มข้นเข้มข้นทุกขั้นตอนการติดตั้งและการปรับจูนนะครับผม จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวก่อนนะครับงาน คันนี้นะครับต้องให้เครดิตนะครับในเรื่องของงานติดตั้งเนี่ยนะครับแล้วก็การปรับจูนเนี่ยนะครับสาขากาญจนบุรี นะครับผมสาขากาญจนบุรีอันนี้งานของกาญจนบุรีทั้งหมดเลยนะครับผม จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ